อ่านะครับ เราจะเดินหน้ามาปุ๊บทางฝั่งขวามือเราจะเข้าซองตรงกลางนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าซอง แล้วไปเสียบตรงกลางนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับอ่ะถ้ากดแล้วไปไปดูวิธีการครับผม สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเดินหน้าเข้าซองครับนะครับซองเป็นซองตรง มีรถจอดอยู่ฝั่งขวา มีรถจอดอยู่ฝั่งซ้ายครับนะครับซองอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเดินหน้าเข้าซองยังไงสำหรับมือใหม่ โดยที่ด้านข้างนะครับไม่ไปชนไม่ไปครูด ด้านหน้าไม่ไปชนไม่ไปครูดนะครับ เดินหน้าเข้ายังไง มีวิธียังไงสำหรับมือใหม่ ให้เข้าได้ง่ายๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สามารถทำตามได้เลยนะอ่าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูแล้วใช่ไหมครับอ่าก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับอ่าถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ อ่ะนะครับ สมมุตินะ สมมุติว่าเรานะครับ ขับรถมาหาที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดเดินหน้าเข้าซองตรงฝั่งขวามือนะครับ ทุกอย่างเต็มจอดเต็มไปหมด เหลืออยู่ซองนี้ซองเดียว มันต้องเข้าแล้วล่ะพี่ตั้มเอ้ยนะครับ เอาหน้าเข้ามันจะเข้ายังไงพี่ตั้มมันจะพ้นยังไง รถก็กะไม่เป็นเป็นมือใหม่ด้วยนะครับเลี้ยวไม่พ้นแน่นอน ถ้าเลี้ยวไปเนี่ยนะครับ ด้านข้างครูดแน่นอนนะครับ แล้วซองมันก็แคบด้วยพี่ตั้มไม่ได้หรอกทำยังไงอะพี่ตั้มมันทำไม่ได้หรอก วิธีเข้าก็เข้ายาก ถ้าเข้านี่คือต้องเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอุ้ยโอ้ผมว่ามีครูดอะพี่ตั้มไม่เอาดีกว่านะ อ่าใจเย็นครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมมีวิธีในการเข้านะนะครับ เพื่อนทำแบบนี้ครับนะครับ เดินหน้ามาตรงๆก่อนนะครับ เดินหน้ามาตรงๆนะครับ สังเกตนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ทั้งบานนี้นะครับ ให้อยู่ตรง นะครับ ให้อยู่ตรง ด้านท้ายรถของเขานะครับ ตรงหรือยังนะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างตรงส่วนนี้นะครับ ตรง นะครับ ตรงแล้วหักขวาครับ หักขวาให้หมดเลยครับ แล้วหมุนรถมาครับ หมุนรถมาพี่ตั้ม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 ใจเย็นพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้ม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 มันจะชนท้ายครับพี่ตั้มพี่ตั้มใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้มเราจะเข้าซองนี้พี่ตั้มเราไม่ได้เข้า พี่ตั้มเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่า เมื่อเพื่อนๆเดินหน้ามาปุ๊บนะครับ เจอลักษณะแบบนี้ใช่ไหมนะครับ เมื่อเจอแบบนี้ปุ๊บแล้วคือเราตรงครับปุ๊บ คือเราตรงเสร็จแล้วนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ปุ๊บ นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วถอยมานิดนึงนะครับ แล้วหมุนซ้ายหมดเลยครับ หมุนซ้ายหมดครับ พี่ตั้มมันมันได้เหรอพี่ตั้มชัวร์ว่าชัวร์ครับ มองข้ามไหลไปฝั่งขวาก่อนมีรถมาไหมมีครับพี่ตั้มครับ ถอยมาครับ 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 ให้เราตรงซองครับ ให้เราตรงซองนะครับ พอตรงซองเรียบร้อยปุ๊บนะครับ คือล้อตรงครับปุ๊บ คือล้อตรงนะครับ แล้วใส่เกียร์เดินหน้าครับ นะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าเดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปครับนะครับ เดินเข้าไปค่อยๆหักขวานิดๆหักซ้ายนิดๆหักขวานิดๆแล้วแต่นะครับ จัดทรงให้เราอยู่ตรงกลางซองนะครับ พอจัดทรงอยู่ตรงกลางซองปุ๊บเรามั่นใจแล้วคือล้อตรงครับ แล้วเดินเข้าไปตรงๆเลยครับ เฮ้ยพี่ตั้ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ตั้ม อันนี้จริงป่ะเนี่ยจริงครับนะครับแล้วสังเกตนะครับกระจกมองข้างฝั่งขวา กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเท่ากันไหมถ้าอยู่ในระนาบเดียวกัน ปึ๊บอ่าได้เรียบร้อย กระจกมองข้างอยู่ในระนาบเดียวกัน ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับง่ายไหมครับ อ่าเพื่อนๆง่ายไหมครับ เฮ้ยพี่ตั้ม โอ้ ผมไม่น่าเชื่อเลยพี่ตั้มทำอย่างนี้ได้เหรออ่าได้ครับจะทำยังไงก็ได้ครับขอให้เข้าซองได้จะเดินหน้าถอยหลังหรือจะเข้าทีเดียวได้หมดครับแต่วิธีนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ครับนะครับขออนุญาตขออนุญาตใส่เกียร์ พี ก่อนแป๊บหนึ่งอ่านะครับขออนุญาตใส่เกียร์ พี นะครับอ่านะครับนี่นะครับวิธีการเดินเข้าซองนะครับเราใช้วิธีการนี้สำหรับมือใหม่เข้าได้ง่ายๆครับนี่คือมุมมองในอ่าสำหรับคนขับนะนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองนำไปใช้ดูครับเป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยๆมากครับนะครับใช้บ่อยๆเลยครับ ผมเดินเข้าซองนี่คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะครับเข้าได้สบายๆนะเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สอบถามเพิ่มเติมงงพี่ตั้มจุดนี้ผมยังไม่ชินจุดนี้ต้องไกลยังไง คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยผมเข้ามาอ่านเดี๋ยวผมจะตอบให้นะนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะนะครับก็เป็นวิธีการในการเข้าซองนะนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับนะครับวิธีการก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ลองนำไปปฏิบัติดูครับแล้วทีนี้นะครับ วิธีการออกครับอ่าออกยังไงถอยยังไง ยุ่งยากไหมนะมามาดูกันครับ อ่ะนะครับสำหรับการถอยออกนะครับเราจอดหันหน้ามาปุ๊บนะครับ เราอยู่ตรงกลางซ้ายขวามีรถนะครับใส่เกียร์ถอยหลังก่อนนะ ปุ๊บนะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับวิธีการถอยนะครับมองข้ามไหล่ไปครับเราจะถอยไปฝั่งนี้นะครับ แล้วหันหน้าไปฝั่งนี้นะครับ นะครับอ่ะนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะให้เพื่อนๆถอยตรงๆนะครับนี่ถอยตรงๆนะนะครับถอยตรงๆนะครับถอยตรงๆแล้วมองข้ามไหล่ไปครับว่ามีรถมาไหมนะครับดูดีๆครับมีรถมาไหมอ่าไม่มีนะ ไม่มีครับ step ที่สองครับไม่มีใช่ไหมครับทีนี้เราจะให้กระจกมองข้างของเรานะครับเลยไฟท้ายนะครับแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับเลยหรือยังอ่าเลยแล้วครับเลยแล้วหมุนขวา หมุนขวาให้หมดนะครับช่วงที่หมุนเนี่ยปล่อยรถไหลด้วยนะนะครับอ่ารถไหลมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ รถไหลมาครับปึ๊บนะครับพอรถไหลมาปึ๊บนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับดูกล้องมองหลังด้วยนะนะครับว่ามีคนเดินมาไหมว่ามีคนปั่นจักรยานมาไหมดูดีๆนะครับอ่าทีนี้นะครับเมื่อออกมาแล้วนะครับเราถอยออกมาปุ๊บนะครับให้สันกระโปรงของเรานะครับหรือขอบกระจกสีดำอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับดูนะครับปุ๊บอ่าอยู่ตรงหรือยังอยู่ตรงกันชนด้านล่างหรือยังนะครับถึงแล้วครับผมอ่าสันกระโปรงของเราและขอบกระจกสีดำอยู่ใต้กันชนด้านล่างเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วใส่เกียร์เดินหน้าครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะนะครับแล้วหักซ้ายไปหมดเลยครับหักซ้ายไปหมดเลยแล้วเดินหน้าไปครับเห็นไหมครับพ้นแน่นอนครับผมอ่าเมื่อพ้นออกมาแล้วปุ๊บนะครับเราก็ขับไปได้เลยนะอ่านะครับนี่ก็คือมุมมองของคนขับในรถนะนะครับผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นจริงๆนะเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยจะได้ดูออกว่าต้องหมุนยังไงกะระยะยังไงนะครับอ่า นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมนะครับ จะมาทวนให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีหนึ่งเป็น step step ให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงอยู่อีปุ๊บมาปั๊บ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 เลี้ยวเข้าซองโอ้พี่ตั้มไม่ทันเลยครับพี่ตั้มสรุปให้หน่อยครับ นะครับวิธีการนะครับเราเดินเข้ามาซองอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับเราเดินเข้ามาปุ๊บทิ้งระยะห่างนะครับ ซองอยู่ทางฝั่งขวามือถ้าเราจะเอาหน้าเข้าจำไว้เลยนะครับทิ้งระยะห่างนะครับ ให้ชิดฝั่งซ้ายมากที่สุดนะครับถ้าซองที่เราจะเข้าอยู่ฝั่งซ้ายชิดฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดครับนะครับแต่ถ้ามันไม่มีพื้นที่ในการ ชิดมากเกินไปเราก็อยู่กลางเลนกลางถนนได้นะครับไม่มีปัญหานะนะครับอ่าทีนี้เมื่อขับรถมาปุ๊บนะครับให้ตัวเรานะครับ จับพวงมาลัยแล้วมองที่กระจกมองข้างครับนะครับถ้ากระจกมองข้างนะครับด้านขอบด้านนอกนะครับเลยนะครับเลยป้ายทะเบียนหมุนขวาหมดครับหมุนขวาเดินหน้าเข้าไปครับเอาด้านหน้าฝั่งขวาด้านหน้าฝั่งขวารถเรานะนะครับเข้าไปชิดฝั่งเขาแล้วครับไปชิดท้ายเลยนะเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับใกล้ที่สุดเท่าที่เรามั่นใจว่าเราใกล้ได้นะครับนะเมื่อเดินหน้าเข้าไปช้าๆค่อยๆไปนะครับยื่นนะครับจับพวงมาลัยแล้ว ยื่นหน้านะครับยื่นหน้าดูแล้วครับดูฝั่งขวามือนะนะครับดูฝั่งขวามือด้านหน้าฝั่งขวามือเราดูไปครับดูไปดูไปปุ๊บอ่ะประมาณนี้แหละพี่ตั้มคิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้วละนะครับใกล้มากเกินไปมันก็เสียวนะพี่ตั้มกลัวจะไปคูดเอาจริงๆไอ้ตอนเข้าไม่ชนหรอกมันจะมาชนตอนกะระยะนี่แหละ <laughs> นะครับอ่ะเอาค่อย เอาแค่พอประมาณนะครับเมื่อเข้าไปใกล้ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับคือล้อตรงครับปุ๊บอ่ะคือล้อตรงนะครับใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วถอยมานิดนึงแล้วหมุนซ้ายให้หมดนะครับหมุนซ้ายปุ๊บนะครับรถมันจะถอยมาโค้งมาโค้งมาโค้งมานะครับทีนี้นะครับจังหวะนี้ครับจังหวะที่โค้งนี่นะครับโค้งมาปุ๊บนะครับเราก็มองข้ามไหล่ด้วยนะนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับถ้ามีรถมานะครับเราก็ชะลอหรือว่าค่อยๆไปนะครับถ้ามีรถมาเขาจะหยุดให้เราอยู่แล้วนะนะครับอ่าเราก็ชะลอปุ๊บนะครับช้าๆโค้งมาปุ๊บนะครับโค้งมาปุ๊บพอรถตั้งตรงกับซองครับคือล้อตรงปุ๊บนะ คือล้อตรงพี่ตั้มคืนกี่รอบอ่ะคืนสองรอบครับเพราะว่าเราหมุนซ้ายสองเราหมุนซ้ายสุดนะครับเวลาคืนเราคืนสองรอบครับเมื่อกี้จำได้ไหมเราหมุนซ้ายสุดเลยนะนะครับเวลาคืนล้อตรงเราคืนสองรอบปุ๊บอ่านะครับพอคืนล้อตรงเรียบร้อยปุ๊บใส่เกียร์เดินหน้าครับแล้วหักขวานิดๆนะครับเราเดินหน้าไปครับจัดทรงทีนี้นะครับจัดทรงเราก็จัด balance แล้วแล้วว่า เราชิดฝั่งซ้ายมากเกินไปไหมชิดฝั่งขวามากเกินไปไหม ทำให้รถเรานะครับอยู่ตรงกลางเลนอยู่ตรงกลางซองให้ได้มากที่สุดนะครับอ่านะครับค่อยๆเดินหน้าเข้าไปครับค่อยจัดทรงหมุนซ้ายหมุนขวาจัดไปจัดไปครับนะพอเรากล่าวว่ารถอยู่ตรงกลางซองเรียบร้อยปุ๊บเดินหน้าไปปุ๊บนะครับจังหวะต่อมาครับ ที่เราจะหยุดนะครับก็คือเราเช็คนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยนะครับเช็คให้ระยะมันเท่ากันกับของเพื่อนๆนะครับไม่ต้องตรงเป๊ะเอาแบบคร่าวๆก็พอครับเดินเลยไปนิดเลยไปหน่อยหรือว่ายังไม่ถึงไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะนะครับพี่ตั้มหนูกลัวว่าด้านหน้ามันจะชนฟุตบาทหนูเอาแค่นิดเดียวได้ไหมใกล้ๆกระจกมองข้างเขาไม่ไม่เลยได้ไหมได้ครับไม่เป็นไรครับไม่มีกฎตายตัวนะครับใช้ชีวิตบนถนนของจริงไม่มีกฎตายตัวครับไม่มีใครมานั่งวัดแหม จอดแค่นี้นะครับห่างไปสองเซนคุณผิดพลาดแล้วนะครับไม่มีนะครับไม่มีครับเราจอดแค่ไหนเอาแค่นั้นครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับนะนะครับเมื่อจอดเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็ลงไปทำธุระได้เลยนะอ่านะครับ ก็เพื่อนๆลองลอง เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะนะครับลองดูคลิปไปหลายรอบนะครับจดใส่กระดาษก็ได้นะครับ จดเสร็จแล้วนะครับก็ ท่องนะครับท่องให้เข้าใจท่องให้ลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับแล้วลองไปทำดูครับเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ หยิบโพยขึ้นมาปุ๊บอ่าพี่ตั้มบอกจากนี้หนึ่งสองสามปุ๊บอ่าท่อง โอเคได้ทำเลยครับ พอทำเนี่ย เดี๋ยวประสบการณ์มันจะสอนเราเองครับเราก็จะทำได้นะเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับสู้ๆครับผมนะครับสำหรับใครมีปัญหานะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมงงตรงส่วนไหนจุดไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกพี่ตั้มมาหนูรอคำตอบไม่ไหวนะเข้าไปคุยได้ไหมมาครับอยู่ใน Facebook กลุ่มครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะนะครับอ่า สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกันใน Facebook กลุ่มนะครับเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆบางคนนะครับเข้ามาแป๊บเดียวนะครับขับรถได้แล้วนะครับมี เพื่อนๆช่วยกันตอบช่วยช่วยกันหาคำตอบช่วยกันในการขับรถก็เป็นกำลังใจกันในกลุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเข้ามาก็จอยเข้ามาได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเดินหน้าเข้าซองนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับผมมาแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รู้ได้ทราบเลยนะนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวผมเลยนะครับในการเดินหน้าเข้าซองนะครับผมทำบ่อยๆนะครับผมใช้เทคนิคนี้ตลอดเลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับชอบมากๆเลยพี่ตั้มเทคนิคนี้นะครับอยากจะลองนำไปใช้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ